สวัสดีครับเมื่อนี้บอสมอสครับสิมาหาอยู่หากินครับกลกี้ปม
ไปดับ
เบิ่งใหญ่เถ่าแล้วกลกี้ปมเออเห็นหูแล้วครับ
เดี๋ยว บ่ได้ปะโทบ่ เฮียสิได้ฮะ
พอได้ปนแดง มีแล้วมาเกี่ยวหญ้า
เฮ็ดไปหลายลูกข่อยสิเห็นน่ะ
หึ
เฮ็ดไปหลายลูกข่อยสิเห็นน่ะ
เอา <laughs> นึงมันอยากขี้โปมน้ำอีกเลยดิ
อยากที่ผมอีกแล้ว
โอ้เลิกอยู่ดิ
เลิกว่า
อากาศก็ครึ้มเนาะมื้อนี้เนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่บ่ตกเว้ย
อยู่ฝนตกอยู่บ่
โอ้
อยู่บ้านเฮาอยู่บ้านเพิ่นอยู่นะโอ้ไงเอาเอาเอาตัวไง
อืมโตไงพี่น้องนี่ไหม
ปุ่นปุ่น
<laughs> ขี้โปมผู
ตัวไง
อืมโตไง
ไงคักนี่นี่
อืม
ไอ้พี่คือจังไหนตัวไงมีแต่ตัวไงบ้าน
บ่
เอาได้กวดโคกยังไงเพียงสิเด้
ไก่ได้พ่อปนเนาะ
พอปนนี่หรอกซ้ำ
พี่พี่มีไอ้คุยหนึ่ง นี่พ่ออีกคุยหนึ่งนี่
เป็นไง
นี่คุยคุย
หาคุดแก่อันนึงแมนบ่
อืม
ได้แล้วอ่ะ
นายนายกิ๊บปม
เอา มันไงเอา
โอ้หัวมันไรเนาะ พึ่งกูออก
มันเอาไปเลยเด้มันหันสองถุงปุ๋ยละ
บ่
มันมาหาเก็บ
รู้ว่าไทยก่อนเนาะ
เงินมาลัดรถนั่นละรถทัดมา <laughs> ก็เลยเก็บ
ปุ่นครับอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดเมื่อนี้ บดดี อย่างนี้แล้วกลกี่ปม
นางบ่ได้
คนขายตัวกว่านี้
โอ้ยบ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักแต่ว่าคันเทียเขาเอามาให้กะ สามสิบสี่สิบกับหกสิบพุ่น จักมันขายยังไง
อืม ตัวสองบาทเท่านี้
<laughs> มันเอามามันก็ว่าเอาแลกเรากวดน้อยนะ
ทำมาสามสิบ อืม
อืม
ตัวสองบาท
นับเบิ่งหามึงเอ้ยนะบางเทียก็ได้สามสิบกว่าตัวโอ้ย น้อยโพดเนาะ ไปใส่กับพ่เคย ว่าท่านใดอันจักเทีย
ต่อไปหากินหากอยู่นี่
อืม ว่านเห็นมันไงพี่นี่โคตรห่วย เป็นไงพอเสียมาหาบ่ค่ะ
กาฬสินธุ์ตัวละสองบาทพี่น้อง บ้านเจ้าตัวละจักบาทช่วงนี้
โปมมา
อืม
ตัวบักใหญ่ก็ได้
ตัวตัวผู้ตัวใหญ่เนาะ
นี่ตัวตัวใหญ่
ตัวใหญ่พี่น้องนี่
เอาเอา
เอาเอาดีดอกเด้อ
พงเลย พงตายเอา มันเป็นตาแสบบะติ
อืม ปน อืม
ขึ้นฮะคือมันคือแสบอยู่บ่ไง
นี่แหละว่านคุยแม่นคุยอยู่ด้วยเนาะนี่เนาะ
แมน ตัวโฟมเนี่ย
คุยอุ้ย
เดี๋ยวนะอ่ะ
มัน
มันคนอยู่เลาะนี่เลาะมันว่านแดดแดดมันผู้ใด
มีพินดิ
เอา อืม มันผู้ใดสันเอาหญ้าแดดแดดฉันว่าคือกันน่ะนะก็ได้ หัวมันจังไหนมันบ่เป็นเหงาคนบอกว่าไง
รถเหยียบขาดเครื่อง คุณไหมสนมันสั่งหรือมีไหม <laughs> มันเป็นนาค่าปีนี้เนาะ
อ๋อตีสองมา
อยู่เหงามัน
<laughs> ตายแล้ว ใส่ละบานเบาเข่าข้อกันมิดจริงๆแล้ว
มันเห็นก็ละ ไปว่าอะไรไรวะจ๊ะ
ฮะ
ไปว่า
บาเขาก็ขวบมามาสั่น ว้ายมันจังไหนมันหลายแท้ ผงมาใส่แน่นอนพ่อใหญ่
มีแต่หูดึกๆ
อืม
ไก่ได้พอปนแล้ว พวกตัวนี้
ไว้ว่าสามตัวตัวสี่นี่น้อย
โอ้ของหมูขอนะตายในที่ไร
มันเป็นยังไง
จักกว่า
อันของแม่ใหญ่ก็เป็นตัวปีกายรู้ อันว่าแม่นนั่นดอกมันเป็นงัวแม่ม่านน่ะ แต่มันเป็นยังเป็น
มันจะตายมีได้ขึ้นเมื่อเขาเอาโทษผมปนมาตายแล้วกัน
เออ โควิด
มันคนหนีโควิดเนาะโควิดลงลงปอด
โควิด อืม อืมโควิดมาใหม่ๆเนาะ
อืม
อันเดี๋ยวอยู่ เดือนสองก็ออก อันเพิ่นเพิ่นม่านน่ะมีสอง
อืม
โอ้ย
อันนี้มันก็ว่าได้เจ็ดเดือนเลยดิ
รู้ออกมา อืม รู้ออกมาตัวแบบไง
อืม
ของมันไงพร้อมมืดหรอของมันเหลือเดือนกลัวๆเนาะ พูนตัวนี้ก็แบบไงอ่ะ
โอ้ นี่ตัวใหญ่ตัวกี้ปมผู
โอ้ ยพูน เอาตัวใหญ่ฮะ
อืม ตัวแม่นั่นตัวหน่อย
ตัวแม่อยู่ไสบ่
อย่าเบียวมันเถอะ
เนี่ยมันสิได้ปนหรอตัว
อืมไก่ได้ปนนะพี่น้องเอ้ยไก่เดียวแดงเดามือนี่ มาหาขวยทั้ง
คนตาดีมันก็สิได้อยู่แหล้ว
อืม
มามือแล้วก็นั่งเคลียร์คักเคลียร์อยู่ มันกองมันเลยค่ะจะฟ้องเพิ่น
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยสิตกก็บ่ตกแดงแล้วปีนี้
เพิ่นคือว่าบ้านนั้นแห้งแถมบ้าน
นั่นเด้
ตั้งบ้าน ยังก็ดงพยุงพยิ่ง
บ่ ทั้งกับชิ้นก็ตกเด้อเพื่อนใช่ว่ามาวัน ในเมืองตกอยู่แต่ในเมือง
อืม นี่เป็นหยังยังบ่มาตกโตนมัน ใส่โตนมัน <laughs> ตกค่ำแต่อัน ยอใบมันแท้
อืม
ยอดมันคือว่ามาตกไง
ใบอันไหนในหุ่น
อืม อืมก็
ตำดาหากี่ปม อันนี้มีไอ้คุยหนึ่ง สองคุย
เกาะป่าแท้
เอออยู่เราปานมันมันมาขี่อยู่เนาะจังเขียกับอยู่น้ำหุ่มเนาะ
อืม
เนี่ยคุยคุยกี่ปม อันนี้ครับคุยหนึ่ง นี่ นี่มีไงเรากลให้เบิ่ง
อืม
มีตัวยังไง ก็ได้ไปปน วายเมื่อกลนี่ไปเสาขี่ขันเลย ยันดึกนะ
จะเลิกแล้ว โตโลกโตตื้นสั่นเพิ่นว่าผู้เพิ่นขุดก่อน
อืม
มามือก้นมัน เพิ่นว่าหลานเพิ่นน้อยๆขุดข้าวเดียว
อืม
ได้บักหลาย สั่น ได้ดอกอัน นั่นนะบ่ใส่หูห่างมัน
คุณนะ
เอ๊ะ มันจะได้หันไหมบ่คน อ่า ได้อันนี้ว่าหันฝังบ่ฮะเอา ขาย ง่วง
ขาย
ซุ่มใช้มาเอา หลวง
มันรูปบ่
โอ้เนาะ
หมื่นเจ็ดหมื่นแปดบ่
เดี๋ยวเฮ็ดจังไดแล้ว
ใครก็ฟังสิ มันปาดคนอยู่บ่กินก็มั้ง
ยิน มีผ้าก็เป็นคือกันตอนปีไก่
อืม
แต่กันเป็นอิหยัง
เออเลิกคักพี่น้อง ความนึกสิสักประมาณห้าสิบนี่
เห็นตัวมาไปบ่อ
ว่าท่านถึงนี่ได้ต้านอีก
<laughs> ตานอีกสิ เศร้ามีแห้ง มึงบ่ได้เศร้ามีแห้งแล้วมาหาอยู่หากิน
อืม
กลับขึ้นไปก็ไปนั่งจักหน่อย
นี่เมื่อยเติมเลยดิ
เออ <laughs> นั่งเอาหญ้าหั่นน่ะ ได้แล้วเหรอวะ หกเจ็ดมัดแล้วล่ะ
อืม
สองคน ตัวละสี่มัดหามัดละ
โอ้มาเลิกแท้
โอ้ยนี่บริตามอีกว่ะ ไปดูจะก้นหน่อยอยู่นี่
ไอ้สองคนมี
บ่เศร้าแล้ว
เท่าแล้ว
อืม
หลายคนเลยเถอะ
อืมก็ หลายคนอยู่ดีมีแห้งก็ใครเนาะ
อืม
อันนี้ก็อยู่ดีมีแห้งอยู่แต่ว่าโลกมันมาหลายแท้เนาะ
แต่ยังมีเนื้อเดียงเนื้อเกียเขาอยู่
อืม หญิงขี้มีแต่เงิน
สมัยเงินนะเออถึงเดี๋ยว
อืม แต่เงินจ้ะ
ตัวผู้อีกว่ะโอ้ตัวผู้อีกนี่ตัวผู้
ไง
ตัวนี้ตัวผู้
อ้าวลงไปอีก
ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วลงไปอีกแล้ว เนาะ
หยุด
เดี๋ยวก็ตาย
ตายมั้ง
<laughs> เดี๋ยวพี่น้อง
ตัวไง
กี่ปมไง พี่แต่ตัวผู้
สิตีงทิ้งดูแทนก็ได้
คุณเอาคุยหนึ่ง มีไงลูก ลูกอยากไปอยากเรามาหาคนอยู่คนกินพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน
จ้ะ
อืม
พูดดี
อืมเห็นหูแล้ว บ่ผาดจากหูว่าแต่เห็นขวยมีไงดอก
อืม อืมจ้ะ
ก็กลมาตั้งแต่น้อยแล้วเด็กน้อยชั่วโมงไม่จักดอกเนาะ
เอ้ยหาสิฮู้จักดีบ่ดี จักสิกินบ่กินน่ะน้ำเฮา
อืม
อ่า กินบ่เป็นพุ่นเนี่ย
กินมาเป็นดี
อืม แม่น กินเป็นตั้งแต่ ปิ้งไก่ปิ้งหมูหั่นแหละ
อืม กับเล่นเกมหันตัว
เออ โทรศัพท์คักอยู่ดอก บาดนี้ซุ่มมันยังเฮ็ดบ่เป็น
อืม
เออ
แล้วมันไปไงนะมาเกี่ยวหญ้ากัน ไปไงไม่ไงเอามา เกี่ยวหญ้าเดี๋ยวเอามาหาแนวกินแดง
บ่หาก็บ่ได้กินแล้ว
เอ้ยซ้ำอีก อีกอีกแค่สิบตัวพอดีเลยเนาะยังไงเนาะ
อืม เดี๋ยวจริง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 
คนยิ้มเลย จะหูดึก
เว้ยเว้ยเสียมมาขุดของเสียม ได้กินนี่ดอกขึ้นไปผุนทั้งเทิงก็มีอยู่
นี่
อืมตัวนี้ขึ้นหน่อยเลย
นี่ตัวแม่วะหน่อยๆ
นัก
ตัวแม่นั่นหน่อยๆจิโป่มแม่พี่น้องตัวน้อยๆ
นี่อีหลีนี่หน่อย ฮ้อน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  ร้อนหมกทิดกับแม่บอกยำแรง
อืมได้อยู่ว่ะ
เป็นว่า ไอ้พ่อปนนางสั่น
นี่มีคุยหนึ่งแม่นมัน แม่นดีหรอกนี่ มีคุยหนึ่งพี่น้อง เฮ้ยปุ่ม
ไว้ไงเป็นตาตัวใหญ่แท้ตัวนี้
อืม ตัวใหญ่กับตัวใหญ่
ไปหวานทางไหนดอก ทางมันสิไปสิมา บ่เห็น มันดำๆอยู่นี่ตัว
เห็นหูแล้ว
มาผู้เดียววะฮะ
อ้าวผู้เดียวไง
อืม บ่หลายบ่หกสิ
อืม มาเศร้าเด่นชื่นละ
อืม บ่ได้ไปเฮ็ดงานอิหยังบ่
นี่แดนดินหนึ่ง
อยู่กับหน่วยเส
ไปเพื่อทิพย์
บ่
กินตะเกียนทำไม
อืม ลงสั้นๆบ่ไปน้ำอันเยอะ
อืม
มันตัวเมียอีกว่ากัน
ถึงแล้วเว้ย
อืม หันกันคนหันกัน <laughs> เออคนมาสิเมียไว้เถอะน้องมันนี่ นี่พอ บุกลงว่าอากาศนั่นที่ดินแดนนั่นหูมัน ดีจริงๆเนี่ย
ตัวผู้
คือตัวแม่อยู่
ตัวผู้ตัวผู้ ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยตัวผู้
เอาตัวตัวใหญ่แม่แดงจริงๆเนี่ย
อืม
มีไงพี่ใดอีกทีละอีกวดโคกบ้านขึ้นพี่ได้กวดโคกไง
อืม เออ
อ้า
หัวตำหงตำทั่วเนาะเนาะ
อืม
ขันมันได้หลายวะ <laughs> หน่อยก็พ่นนะวะ
อืม
ไปเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปหาเห็ดเบียดกันบ้าง
ปวดปวด
ขอบคุณเด้อที่ติดตามรับชม ครับไม่ใหญ่เราอีไปละบัน
ไป